ไอ้ในลักษณะเนี้ยมันอยู่ไม่ได้
อืม
แต่ทีนี้ พอเราให้เขาออก
อืม
ไปหาที่ใหม่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่หมดกำลังในการที่จะโยกย้าย
แปลว่าคือไม่สามารถไปไหนได้แล้วต้องอยู่ที่บ้านนี้อืม
อืม ครับไม่มีไม่มีเงินพอที่จะโยกย้ายได้แล้ว
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันจะสำเร็จได้น้อยหรือไม่มีโอกาสที่จะสำเร็จ
อืม
ซึ่งเท่ากับมัดมือชกเรา นะครับหมายถึงว่ายังไงยังไงก็ขอให้เรา บอกวิธีการที่จะแก้คือเราบอกได้แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดเนี่ยมันน้อย
อืม
เพราะว่าพลังไม่มีพื้น พลังในในพื้นที่มันไม่มี มันก็เท่ากับ จะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ไม่สำเร็จเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันต้องอาศัยพลัง
ผมนึกถึงถ้าสมมุติว่าเราเป็นแผล
ครับ
แล้วมันต้องเย็บ
ฮะ
แต่เจ้าเจ้าของบาดคนไข้หรือเจ้าของบาดแผลบอกอย่าเย็บเลยทายาก็พอ
ฮะ
มันก็ไม่หายใช่ไหม
ใช่
มันต้องเย็บมันต้อง
อ่า
ลงเข็มอะไรอย่างนั้นอืม
คือถ้าเทียบกับคนเนี่ยนะเวลาที่สมมติอย่างว่าบาดเจ็บเนี่ย
อืม อืม
แล้วคนมันไม่มันขาดกำลัง แผลมันก็ไม่ติด
อืม
เย็บยังไงก็ไม่ติด
อืมอืมอืมต้องมีร่างกายต้องมีพลังต้องฟื้นฟูต้อง
ครับ ใช่มันจะใช้เวลานานในการที่จะฟื้นตัวมันต่างกับคนที่แข็งแรง
อืม อืม
บางทีมีแผลนี่เขาไม่ต้องทำอะไรปิดพลาสเตอร์ไปเดี๋ยวสองสามวันแผลเขาติดละ
นั่นนั่นคือนั่นคือคนนั้นมีพลัง
คนที่มีพลัง
อ๋อ ไมาอันนี้ก็คือบ้านเหมือนกัน
ฮะพื้นที่บ้านเหมือนกันครับ
อืมอืมอืม